ทำอาหารตุนไว้ค่ะ รวนไว้กินเลย ไม่ขี้เกียจ มีทั้งไก่นะคะ กุ้ง แล้วก็มีตีนไก่นะคะ ตีนไก่ อันนี้ก็เป็นผัก ทำเองแล้วก็จะล้างเอง อย่างปลอดภัยนะคะ จะมีกุ้งด้วย กุ้งตีนไก่ ทุกอย่าง ก็จะมีขนมจีน โอ้เยอะค่ะ ทำยำขนมจีนให้ดูนะคะ อันดับแรกก็ใส่มะนาวนะคะ ใส่มะนาว น้ำปลา น้ำปลาร้า พริกบด สั่งแบบบดมานะคะ เพื่อสะดวก แล้วก็ใส่พวกผักต่างๆ แล้วแต่เราชอบนะคะ ชอบก็จะมีผักยำนะคะ มีข่าตะไคร้ ใบมะกรูด มีแครอทด้วยนะคะ ต้นหอม มีตะไคร้ ก็มีผัก ถั่วฝักยาวนะคะ หอมใหญ่ ถั่วฝักยาวชอบเยอะก็ใส่เยอะ เสร็จแล้วก็คลุกให้เข้ากัน ใส่เนื้อสัตว์ มีอกไก่ มีกุ้ง มีตีนไก่นะคะ เพิ่มคอลลาเจน ตีนไก่ใส่แล้วอร่อยนะคะ รสชาติดีขึ้น กินเหมือนแคมป์งานก่อสร้างเลยนะคะ ขี้เกียจ ทำแบบนี้ไว้กินหลายๆครั้งนะคะ อันนี้คืองบ 258 เอ้ย 586 บาทนะคะ 586 บาท ใส่ขนมจีนไปนิดหน่อย คลุกเคล้าให้เข้ากัน เมนูไดเอทนะคะ ง่ายๆ เพราะทานอาหารตามสั่งบ่อย อ้วนง่ายนะคะ ไม่ดีต่อสุขภาพเลยค่ะ อาหารพวกผัดกะเพราอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ที่ใช้น้ำมันผัดทอด บางทีก็กินแล้วก็เบื่อนะคะ แล้วก็อยากจะแซ่บๆแบบลิซ่านะคะ ลิซ่าชอบทานอะไรแซ่บๆ ที่จริงเมนูพวกขนมจีนน้ำยา ยำขนมจีนนะคะ เป็นเมนูโปรดเลยค่ะ เป็นเมนูโปรดที่หนึ่งชอบนะคะ ที่เราชอบ ชิมดูก็อร่อยแล้วค่ะ แค่นี้ง่ายๆ อยากจะใส่อะไรเพิ่มก็ตามใจเราเลยนะคะ ทำเองกินเองนะคะ ง่ายๆ แครอท เท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วค่ะ ทีนไก่นี่ดีมากเลยค่ะ ชอบ มันทำให้รสชาติดีขึ้นจริงๆค่ะ นัวขึ้นนะคะ เสร็จแล้วค่ะ แล้วนี่ก็คือยำขนมจีนนะคะ ใส่ทีนไก่ด้วยนะคะ มีกุ้ง มีไก่อกไก่นะคะ แล้วก็ผักต่างๆที่เราชอบนะคะ เครื่องปรุง มีแค่น้ำปลา น้ำปลาร้า แล้วก็พริก สับบดหยาบ เอ้ย สับบดละเอียดนะคะ เมนูที่เราชอบ ง่ายๆ ผักก็ล้างเอง มั่นใจปลอดภัยนะคะ เมนูไดเอท ทำง่ายๆ ไว้ทานหลายๆครั้งค่ะ อยากใส่อะไรเพิ่มก็ตามใจเราเลย ง่ายจริงๆค่ะ อร่อยด้วย ไก่ฟูค่ะ ก็จะมีเลือดไก่ด้วยนะ มีทีน ไข่ มีกุ้งนะคะ
แบบนี้ฉันไม่เข้าใจ
ชอบจริงไม่ได้หลอกชอบเธออยากคุยต่อแต่เธอจะรับได้ไหม ฉันแค่กลัวเธอจะรอไม่ไหว เธอคิดไปเองทุกอย่างไม่เคย